สวัสดีครับ ผมลุงเอกพาตลอนนะครับ วันนี้ใน episode ที่ 2 ผมจะพาไปดูวิธีการเปลี่ยนผ้าเบรกกันแบบง่ายๆเลย จะเป็นยังไงเดี๋ยวตามผมมานะครับ
Audio Jungle.
ก่อนที่เราจะเปลี่ยนผ้าเบรกนั่นเองนะครับ เราก็ต้องดูเครื่องมือก่อนว่าเราต้องเตรียมพร้อมอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ จะเป็นตัวนี้นะครับ ตัว T เบอร์ 14 นะครับ แต่รถบางรุ่นก็ใช้เบอร์ 14 กับเบอร์ 12 ซึ่งแตกต่างกันแต่ในแต่ละรุ่นนั่นเอง ใครไม่มีตัว T ตัวนี้นะครับ ก็ใช้ประแจได้ เอาไว้สำหรับ ไขปั๊มคาลิปเปอร์เบรกนั่นเองนะครับ ส่วนที่2นะครับ เจ้าเบอร์ 8 เบอร์ 8 เนี่ยเราไว้ไขพวกสลับลูกสูบนะครับ หรือตัว Wheel Speed Sensor หรือตัว Sensor ABS นั่นเองนะครับ ส่วนต่อมานะครับคือคีม อันนี้นะครับเอาไว้หมุนตัวลูกสูบ ของ คาลิปเปอร์เบรกนะครับ เอาไว้เวลาเราขับนะครับ ส่วนที่ 4 นั่นคือหัวลม แต่ไม่มีไม่ซีเรียสนะครับ ก็ใช้ผ้าเช็ดแล้วก็ตากลมให้แห้งก็ได้เหมือนกันนะครับในส่วนต่อไปนะครับ ก็คือเตรียมกระเป๋งน้ำ เราจะแบ่งเป็น2กระเป๋งนะครับ ก็คือเป็นน้ำเปล่าและน้ำที่ผสมแฟบ แต่ถ้าใครอยากให้ดีกว่านั้นนะครับ ใช้เป็นพวกน้ำยาล้างโดยตรงก็ได้เหมือนกันนะครับ ส่วนที่4นะครับ ถ้าเรามีก็ดีนะครับ เป็นพวกจาระบีเอาไว้ทาตัวสลักลูกสูบเวลาเราเก็บเข้าไปนะครับ อันนี้มาดูขั้นตอนในการเปลี่ยนกันดีกว่าครับ ว่าเรา เปลี่ยนยังไงง่าย ๆ ที่บ้านเองก็ทำได้นะครับ ก็มาดูกันว่าขั้นตอนวิธีการเปลี่ยนนั้นเราทำยังไงกันบ้างนะครับ อันดับแรก ก็ถอดเจ้าตัว Wheel Speed Sensor หรือ Sensor ABS ออกก่อนนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็คลายตัวสลัก ล็อกยึดผ้าเบรกออกก่อนนะครับแค่คลายแล้วยังไม่ต้องถอดออก เราคลายไว้แค่นี้พอนะครับ ยังไม่ต้องถอดนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็ จัดการถอดเจ้า ปั๊มดิสเบรกนี้ออกได้เลยนะครับ แล้วเราก็ยกเจ้าตัวปั๊มออกมาได้เลยนะครับ ทีนี้ออกมาปุ๊บผ้าเบรกมันก็จะห้อยอยู่อย่างนี้นะครับ ให้เราทำการถอดสลักนี้ออกก่อนนะครับ เราถอดออกมาแล้วนะครับก็ให้ดึงสลักออกได้เลยนะครับเราจับผ้าเดิมไว้ ถอดออกมาแค่นี้ง่ายๆครับผมแล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะไปล้างเจ้าปั๊ม คาลิเปอร์เบรกนี้กันนะครับ ทีนี้อุปกรณ์ในการล้างนะครับ อันดับแรกเลยเราก็เตรียมน้ำแฟบนะครับใส่แฟบธรรมดาเนี่ยครับไม่ต้องอะไรมากมายนะครับอันดับที่2แปรงสีฟันเก่าๆที่บ้านใช้แล้วอย่าเพิ่งทิ้งนะครับฝอยขัดหม้อเก่าๆที่บ้านก็ใช้งานได้นะครับเศษฟองน้ำเก่าๆนะครับเอาไว้ทำอะไร นี่ครับ เราก็ใช้บีบไปเลยครับผม เช็ดไปก่อนนะครับ ทีนี้ อย่างนี้นะครับ เนื่องด้วยผ้าเบรกของตัวเก่าตัวนี้นะครับมันยังไม่หมดดีเท่าไหร่มันตัวลูกสูบมันเลยออกมาแค่นิดเดียวนะครับทีนี้เรา
พี่ครับอันนี้ถามหน่อยลูกสูบนี่มีหน้าที่อะไรครับตัวลูกสูบเนี่ย
ก็เอามีหน้าที่เอาไว้ดันตัวผ้าเบรกนะครับสังเกตง่ายๆนะครับ ผ้าเบรกถ้ามันอยู่ในตำแหน่งอย่างนี้นะครับลูกสูบตัวนี้มันก็จะดันออกมามันก็จะมีสองด้านใช่ไหมครับตรงกลางก็จะเป็นจานดิสเพื่อให้มันดันออกมาเพื่อให้มัน บีบเข้าหากันทำให้เกิดแรงเสียดทานในการเบรกนั่นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็วิธีการล้างนะครับ หาครีมมาสักตัวหนึ่งนะครับ ดึงมันออกมาเลยครับดึงไม่ได้ดึงอย่าไปดึงตรงนะครับ ใช้หมุนเอานะครับ หมุนอย่างนี้นะครับโยกมันออกมานะครับ และสาเหตุที่เราต้องล้างมีความจำเป็นสูงมากนะครับในการเปลี่ยนผ้าเบรกแต่ละครั้ง นะครับต้องมีคราบสกปรกอยู่แล้วแปรงสีฟันขัดไปเลยครับ แต่กรณีเหมือนกันถ้ามันมีสนิมนะครับเราก็ใช้ฝอยขัดหม้อขัดได้ครับขัดลงไปอย่างนี้เลย นะครับไม่ต้องกลัวมันจะเป็นรอยนะครับเพราะว่าไม่เป็นอยู่แล้ว
ไอตัวด้านในนี่เขาเรียกตัวอะไรครับพี่
อ๋อเป็นเพจกดผ้าเบรกครับ
อ่า
ตัวนี้มีหน้าที่คือคอยดันตัวผ้าเบรก นะครับไม่ให้มันดิ้นนะครับไม่ให้ดิ้นมากแล้วก็คือป้องกันผ้าเบรกหลุด ด้วยถ้าไม่มีเพจตัวนี้นะครับโอกาสที่ผ้าเบรกมันจะหลุดออกมาเนี่ยมันมีสูงเหมือนกันนะครับ ก็สามารถล้างไปได้เลยนะครับเพราะยังไงพวกนี้มันก็ต้องเจอพวกแดดพวกฝนอยู่แล้วนะครับก็ดูความสะอาดมัน เสร็จแล้วเราก็คือใช้ผ้าเช็ดหรือใช้ลมเป่านะครับ ทีนี้เรา ก็เตรียม ของในส่วนปั๊มเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ ลูกสูบเนี่ยที่เราดึงออกมาครับ เราต้องเอาเข้าไปด้วยนะเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยเวลาใส่ผ้าเบรกเนี่ยมันจะใส่ไม่ได้นะครับวิธีการของผมก็คือใช้ประแจเนี่ยครับ ดันเข้าไปด้านในนะครับแล้วกดเลยครับ นะมันก็จะค่อยๆเข้าไปนะครับ
ต้องใช้แรงในระดับหนึ่ง
ก็ใช้แรงพอสมควรนะครับเพราะว่า ถ้าเป็นผ้าเบรกหน้านะครับมันจะเป็น2ปั๊มเป็นปั๊มเล็กๆจะกดง่าย
อันนี้เป็นผ้าเบรก
อันนี้เป็นลูกสูบใหญ่นะครับมันก็เลยกดยากนิดนึงนะครับอันดับต่อไป วิธีการเตรียมก็คือเตรียม เจ้าสลักยึดผ้าเบรกนะครับที่เราได้ทำความสะอาดไว้แล้วนะครับ ทำสะอาดง่ายๆครับใช้สกอตไบรท์ขัดขัดล้างๆเหมือนกับที่เราล้าง ปั๊มนั่นเองนะครับ แล้วก็ถ้าเรามีจระบีนะครับใส่ไว้ที่หล่อลื่นนะครับเพราะว่าตรงนี้มันเป็นจุดหมุนนะครับสังเกตนะครับ เห็นไหมฮะพอมันเข้าไปปุ๊บ
เป็นก้านใช่ไหมครับ
เป็นก้านที่ล็อกไว้อย่างนี้นะครับ เพื่อป้องกันสนิมนะครับพูดง่ายๆนั่นเองนะครับ
โอเคหน้าที่ที่เราใส่เนาะกันสนิมเลยหลัก
ใช่ หลักๆเลยนะครับ ทาเลยครับ ทาไม่ต้องเยอะนะครับ นิดเดียวพอ
ๆบางๆใช่ไหม
บางๆเลยนะครับ โอเค แล้วก็ อันดับต่อไปที่เราจะเตรียมก็แกะผ้าเบรกได้เลยครับที่เราเตรียมมานะครับ ตอนนี้เราก็ใช้ผ้าเบรกเวลล่านะครับในการเปลี่ยนนะครับ โอเคครับเรียบร้อยก็ วิธีการใส่นะครับ เราก็ใส่ไปทีละด้านนั่นเองนะครับ นี่ฮะใส่อย่างนี้นะครับ
มันจะประกบกันอยู่เหรอครับ
ใช่ครับแล้วก็ใช้มือค้ำๆไว้นะ เพราะมันจะประกบกันอยู่เนาะ ทีนี้มันก็จะมีรูนะครับอย่างที่ผมทำให้ดูแล้วเมื่อสักครู่นะครับก็ใส่ก้านสลักครับ
คือรูใส่ก้านเหรอครับ
แล้วก็ไขไปเลยนะครับ
ก็ใส่ก้านมันเข้าไปเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับถูกต้องครับไขเข้าไปเลยครับไม่เป็นไร เอาแค่พอตึงๆมือพอนะครับแล้วก็ เราก็ถ่างมันออกหน่อยนึงนะครับ มันก็จะใส่ง่ายเลยทีนี้ครับ
ก็ยัดเข้าล็อกเดิมของเขาเลยใช่ไหมครับพี่
ครับผมอันนี้เราก็ ล็อกเข้า ที่เดิมนะครับก็ น็อตที่เรามาเตรียมเมื่อกี้นะครับต้องจำตำแหน่งให้ดีนะครับว่าเบอร์14ก็จะอยู่ช่วงนี้
เราก็จะไปควบดิสอยู่เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ หมุนเข้าไปนะครับแค่พอให้อยู่ก่อนนะครับยังไม่ต้องรีบนะครับ สิ่งสำคัญเลยนะครับถ้าเข้าไม่ได้อย่าฝืนนะครับเพราะจะมีตำแหน่งลูกยางตรงนี้อยู่เห็นไหมครับสำหรับเจ้า CB650
เดี๋ยว close up ให้ดู
นะครับเห็นตัวตำแหน่งตัวยางนี้นะครับระวังยางมันขาดนะครับตัวนี้นะครับต้องใส่ด้วยความระมัดระวังนิดนึง นะครับข้อควรระวัง เพราะเบรกของแต่ละรุ่นนะครับ หรือระบบเบรกของแต่ละรุ่นนั้นน่ะ มันทำงานพื้นฐานเหมือนกันหมดนะครับแต่จุดยึดต่างๆนะครับแต่ละปั๊มไม่เหมือนกัน คือถ้าหมุนไม่เข้าอย่าไปฝืนนะครับค่อยๆใส่นะครับไม่ต้องรีบ อันนี้เราก็ทำการไขจุดยึดตัว ดิสเบรกให้แน่นนะครับทั้งหมดนะครับ สุดท้ายก็จะเป็นในส่วนของเจ้าตัวนี้นะครับตัว เซนเซอร์ ABS นั่นเองนะครับผม ครับใส่ให้ถูกนะครับจำตำแหน่งมันให้ได้นะครับ โอเค ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ท้ายที่สุดนั้นอย่าลืมว่าตอนที่เราใส่เข้าเราได้ดันลูกสูบเข้าไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมาไล่น้ำมันก่อนนะครับ
ลอง test ก่อนครับ
ทีนี้เราก็ มาไล่น้ำมันเบรกดูนะครับโดยการที่เรากดที่ขาเบรกนะครับขาเหยียบเบรกก็กดไปเลยครับแล้วมันจะยุบเยอะแล้วก็จะน้อยลงน้อยลง อันนี้คือตึงแล้วนะครับเบรกใช้งานได้แล้ว และที่สำคัญนะครับเปลี่ยนเบรกไปใหม่อย่าลืม run-in กันทุกครั้งนะครับ ส่วนวิธีการ run-in ผ้าเบรกจะเป็นยังไงนะครับคอยชมกันคลิปหน้านะครับเดี๋ยวผมจะนำสาระดีๆอย่างนี้มาเสนอให้กับทุกคนทุกท่านได้รับฟังกันแน่นอนนะครับส่วน episode ในการ เปลี่ยนผ้าเบรกผมขอจบเพียงเท่านี้นะครับแต่อย่าลืมท้ายที่สุดแล้ว ชีวิตเรานะครับ แขวนอยู่บนเส้นด้าย อย่าเสี่ยงเด็ดขาดถ้ารถไม่พร้อมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ